Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องปังๆ เรื่องดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น และส่งผลให้เรามีกำลังใจนะคะในการดำเนินชีวิต ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 กับคนทุกราศีค่ะ วันนี้เรามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวภาพรวมที่กำลังจะเกิดขึ้น เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่มีทั้งหมดแค่ 28 วันแล้วจะมีอิทธิพลเรื่องใดเกิดขึ้นกับเราบ้าง เดี๋ยวเรามาร้อยเรียงตามตำแหน่ง และการอ่านไพ่แบบยิปซีระบบตีปัจจะค่ะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot
มาแล้วนะคะกับชาวราศีตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลฟังไปด้วยกันได้กับดวงรายเดือนในช่วงของเดือน2กุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จะตุลหรือลัคนาจะราศีใดๆก็ตาม อยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเฮงมากๆค่ะ ต้องใช้คำว่าคุณตกอยู่ในเกณฑ์ราชาโชคเลยนะ นั่นหมายถึงจะมีกำลังทรัพย์ที่ดี ภาพรวมพื้นดวงมีแต่เรื่องของความมั่งคั่งนะ บางคนอาจจะหมายถึงการลงทุนทำธุรกิจนะคะ หรือการได้กำไร การได้ปันผลนะคะ บางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการขายที่ดินหรือการแบ่งทรัพย์แบ่งมรดกนะคะ ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะ บางคนมีทองอยู่ไปขายทองได้กำไรนะคะ เกินกว่าที่ตัวเองซื้อมาในครั้งแรกก็มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นภาพรวมชาวราศีตุลนะคะ จะค่อนข้างอยู่บนฐานทรัพย์ และเต็มไปด้วยความ เขาเรียกว่าความคิดมุมมองที่เด็ดขาด ดังนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยชาวราศีตุลจะมองเรื่องกำไร มองเรื่องของการเงิน มองเรื่องของพาณิชย์ มองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล เหมาะสมที่จะซื้อไหม เหมาะสมที่จะลงทุนไหม ทำไปแล้วมันเจ๊งจะทำต่อหรือพอแค่นี้คือทุกอย่างจะใช้ฐานตัวเงินเป็นตัวตั้งหมดเลย นั่นหมายถึงไม่ว่าจะทำอะไร หรือไม่อยากจะยื้อสาขาอะไร คุณก็พร้อมที่จะตัดทิ้งเพื่อเซฟเงินของตัวเองเอาไว้ ก็มีความชัดเจนในด้านของการเงิน มโนความคิดทั้งหมดในช่วงของเดือน2กุมภาพันธ์นี้จึงเต็มไปด้วยเรื่องของเงินนะคะ และทีนี้เมื่อคุณ <coughs> มีดวงที่เป็นภาพรวมอยู่ในฐานทรัพย์ที่ดี แต่ก็ย่อมเจอความปั่นป่วนด้านการเงินได้เหมือนกัน ความปั่นป่วนนี้มาจากคนที่อยู่ในเกณฑ์ เดี๋ยวนะคะ ต้องใช้คำว่ารุ่นราวคราวเดียว คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณจะทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่นะคะ หรือคุณอยากจะทำอะไรที่ เขาเรียกว่าไม่เคยทำมาก่อน เช่น ไป ทำธุรกิจเปิดใหม่ในต่างประเทศ ในต่างจังหวัด ในต่างแดน ทำธุรกิจครั้งแรก ทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เป็นการลงทุนจากความต้องการของคุณโดยเป็นตัวคุณเป็นตัวตั้ง อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึง ยิ่งถ้าคุณนะคะไปทำธุรกิจธุรกรรมนะคะ กับ ต้องใช้คำว่าบุคคลที่เขี้ยวเจอเขี้ยวอ่ะ เขาเรียกว่าเหลี่ยมเจอเหลี่ยมอ่ะ มันก็จะ คือคุณจะเสียเปรียบอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า นั่นหมายความว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกชักชวนหรือลงทุนจากบุคคลที่คุณมองว่าเขาเหนือกว่าเราหรือเสมอกับเรา มีเท่าเรา มีมากกว่าเรา แต่คุณน่ะ คุณว่าคุณเก่งเรื่องของกำไร คุณเรื่องเก่งในเรื่องของการวางแผนด้านการเงิน แต่คุณจะเจอคนที่เคี่ยวทุกด้าน เคี่ยวด้วยประสบการณ์ เคี่ยวด้วยสิ่งที่เขาผ่านมา ซึ่งอาจจะผ่านมามากกว่าคุณตรงเนี้ย อันเนี้ยคุณจะต้องระวัง เพราะคุณจะทำธุรกิจกับเขาอะมันจะไม่ค่อยราบรื่น เช่นคุณลงเงินเขาลงไอเดีย คุณลงเงินเขาลงสถานที่ คุณลงเงินเขาลงมองหาการตลาดให้ คือเมื่อคุณมีทรัพย์ คุณจะต้องมีองค์ความรู้ที่ดี และคุณจะทันเล่ห์เหลี่ยมจากคนที่ เก่งๆพวกนี้ด้วยอันนี้บอกเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งดี การเงินหมุนเวียนนะคะ เวียนเข้าเวียนออก มีให้เก็บ มีให้จับจ่ายใช้สอย การเงินที่เคยติดขัดจะเริ่มเขาเรียกล้อหมุนฟรีได้มากขึ้น หายใจได้มากขึ้น บางคนมีเงินอยู่แล้วก็จะมีเงินมากขึ้นด้วยฐานดวงที่ดีมากๆแต่ถ้าจะลงทุนกับคนที่มีเหลี่ยมเยอะๆ มากประสบการณ์เชี่ยวชาญ บางทีเราตามเขาไม่ทัน ก็เลยอยากจะเตือนว่าให้ระวังเอาไว้สักนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนสนิทมิตรสหายเตือนมานะคะ หรืออะไรเตือนมาเรื่องการเงินเราก็ฟังสักนิดนึงนะคะ เพื่อนสนิทมิตรสหายเตือน ญาติพี่น้องเตือนนะคะ คนรักเตือน คุณฟังได้ ถ้าคุณจะทำธุรกิจกับใครสักคนหนึ่งที่เขี้ยวลากดินจริงๆนะคะ ในตำแหน่งของภาพรวมนะคะ ด้านโชคลาภของคุณน่ะนะคะ ถือว่าดวงของคุณน่ะเป็นดวงที่เขาเรียกว่ามีเงินอยู่กับตัวคุณ จังหวะดีกว่า คุณจะได้โชคจากการจังหวะในการลงทุน หรือในการเล่นเกี่ยวพันกับเรื่องของหุ้น ในการที่ สะสมเงินซื้อสลากออมสินเป็นอะไรที่เหมือนอยู่กับนิ่งอยู่กับที่แล้วต่อยอดด้วยผลกำไรเล็กๆน้อยๆเงินฝากประจำที่น้อยนิดนะหรือซื้อหุ้นแล้วปันขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยคือคุณจะโชคดีจากการได้เงินมาจากหลายๆช่องทางแต่มันจะเข้ามาเหมือนมันผุดเหมือนดอกเห็ดอะค่ะมันมามากบ้างน้อยบ้างแต่มันก็จะมีช่องทางในการเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณจะมีเรื่องของการเรียนหรือการศึกษาหรือการวางแผนหรือการลงทุน เกี่ยวกับเงินมากขึ้นบางคนก็เล่นในเรื่องของสกุลเงินบางคนก็เล่นในเรื่องของทองอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าในตำแหน่งของเพื่อนสนิทมิตรสหายอยู่ในตำแหน่งเกณฑ์ที่ดีนะคะอยู่ในตำแหน่งของการให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำที่ดีพร้อมช่วยเหลือพร้อมสนับสนุนหรืออุดหนุนคุณถือว่าคุณได้เพื่อนดีในรอบนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณได้ตัดเพื่อนที่ไม่ดีออกไปแล้วหรือคุณเลือกที่จะห่างกับเพื่อนที่มีเล่ห์เหลี่ยมจัดๆหรือเพื่อนที่พาไปในทิศทางไม่ดีเอาเป็นว่าใครก็ตามนะคะถ้าเป็นชาวราศีตุลถ้าคุณมีเพื่อนหรือมีคนมาชวนลงทุนแล้ว background พื้นดวงของเขา มีเรื่องของการฉ้อฉลมีเรื่องของการ มีตำหนิในดวงชะตามีตำหนิในเรื่องของการทำธุรกิจที่ล้มเหลวคุณอย่าเพิ่งเชื่อนะคะอันนี้ให้คุณตัดทิ้งเอาไปก่อนนะมันอาจจะเป็นอันตรายสำหรับคุณได้ในตำแหน่งของพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะบางคนนะคะอาจจะมี ภาพรวมในการที่พ่อแม่โยกย้ายที่อยู่นะคะหรือแบ่งมรดกทรัพย์สินนะคะหรือขายที่ดินแบ่งทรัพย์สินให้มันก็จะมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะในภาพรวมของคำว่าครอบครัวของคุณนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกับว่า บางคนก็เขาเรียกว่า สุขภาพบางคนก็ดีขึ้นหรือบางคนถึงวัยขออนุญาตใช้คำนี้นะคะบางคนถึงวัยที่จะปลดภาระจากโลกใบเนี้ยด้วยอายุขัยด้วย อะไรก็ตามเขาก็จะไปอย่างมีความสุขบอกแบบนี้ละกันเพราะฉะนั้นในภาพรวมครอบครัวมันอยู่ในเส้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์ในที่นี้คือเป็นไปตามวัยเป็นไปตามชะตาดวงของบุคคลในครอบครัวมีทั้งความสุขมีทั้งความสำเร็จและบางคนในครอบครัวของคุณนะคะในบางดวงชะตาของชาวราศีตุลอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลบางคนอาจจะไปเที่ยวยกครอบครัวก็ได้บางคนอาจจะมีคนในครอบครัวเลือกที่จะเดินทางไปทำธุรกิจในต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นก็ประสบความสำเร็จอยู่ดีนะคะหรือถ้าครอบครัวของคุณนะคะของดวงชะตาราศีตุลคนใดก็ตามทำธุรกิจกงสีทำธุรกิจต่อยอดของบรรพบุรุษจะไปในทิศทางที่ดีลุกขึ้นมาแบบฟูฟ่องนะคะเรื่องชื่อโอชาเลยหรือว่า มีการปรับร้านให้ทันยุคทันสมัยก็จะโด่งดังเป็นพลุแตกในรอบนี้เหมือนกัน เขาเรียกว่ามันเป็นจังหวะดวงของครอบครัวที่พุ่งตามดวงของแต่ละคนนะคะแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ มาเข้าสู่ในเรื่องราวของบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการดูแลนะคะ บุตรบริวารคนอายุน้อยกว่านะคะ บุตรนะคะอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย ให้เราได้ห่วงใยเขา ให้เราต้องดูแลเขานะคะ บริวารอาจจะเป็นตำแหน่งของลูกน้องลูกจ้างของคุณนะคะ หยุดด้วยสุขภาพที่ไม่ดี ลาสุขภาพที่ไม่ดี หรืออาจจะลาออกด้วยสุขภาพที่ไม่ดีนะ ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นบุตรบริวารหรือคนอายุน้อยกว่านำพาให้เราต้องกังวลใจหรือห่วงใยในเรื่องของการกิน การเป็นอยู่ การใช้ชีวิต รวมถึงถ้าคุณมีลูกน้องเขาอาจจะมามาหายหายลาลาแล้วก็อาจจะลาออกไปเลย ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะ ก็อาจจะเป็นภาพรวมของเรื่องสุขภาพของเขาหรือว่าเรื่องที่เขารู้สึกว่าทำกับเราแล้วไม่คุ้มค่าเขาก็ไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งของคู่ครองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คู่ครองเป็นห่วงเป็นใยด้วยความที่คุณณเวลานี้อาจจะมีเรื่องในการคิดในการวางแผนในช่วงของเดือนนี้ ในการวางเป้าหมายที่จะทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือในการลงทรัพย์เพื่อที่จะ สร้างบ้านสร้างอาคารสร้างร้านหรือทำอะไรก็ตาม ครอบครัวยังเป็นกำลังใจที่ดีในตำแหน่งของคนรักนะคะ คนรักคู่ครองยังเป็นกำลังใจและเป็นห่วงเป็นใยมีแต่ความปรารถนาดีมาให้ แต่คุณกลับละเลยความรู้สึกของคู่ครองของคุณนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาเจาะที่คนโสด นั่นหมายความว่าคนโสดนะคะ คุณอาจจะมีความคิดถึง มีอะไรอาวรณ์มีความอารมณ์ของการอาวรณ์กับอดีตความสัมพันธ์เก่า ซึ่งความสัมพันธ์เก่าเขาได้ยุติบทบาทความรู้สึกกับคุณไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้อง move on แต่ถ้าเป็นในตำแหน่งของคู่รักหรือครอบครัว นั่นหมายถึงคู่รักยังมีความเอื้ออาทรกัน แต่ความใส่ใจมันลดลง แต่เขาก็ยังรักคุณเสมอนะ ยังปรารถนาดี ถ้าเป็นคู่ครองก็คือตำแหน่งสามีตำแหน่งภรรยานะ ยังปรารถนาดีต่อการเป็นห่วงเป็นใยนะคะ บางทีอาจจะมีคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ละเลยความรู้สึกของเขา เพราะคุณกำลังไปโฟกัสเรื่องอื่นที่มันส่งผลต่ออนาคตความมั่นคงในด้านการงานและการเงินของคุณก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นก็ให้เวลากันและกันมากหน่อย จะได้ไม่รู้สึกว่าเกิดช่องว่างระหว่างความรู้สึกได้นะ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ถ้าในเรื่องของสิ่งที่คุณจะได้รับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาเนี่ยจริงๆตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ นั่นหมายถึงราศีตุลมีความเบาใจมากขึ้นเหมือนยกภูเขาออกจากอก นั่นหมายถึงคุณได้มีโอกาสได้ตัดเพื่อนบางคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมจัด นิสัยไม่ดี หรือส่งผลให้คุณไม่มีความสุขในการคบหา คุณจะตัดสังคมบางสังคมออก ตัดเพื่อนบางคนออกนะคะ หรือตัดคนที่คุณไม่ต้องการให้เข้ามาข้องแวะในตัวคุณในเรื่องราวชีวิตของคุณ คุณเลือกตัดเขาได้ชัดเจนมากขึ้น ตรงประเด็นตรงไปตรงมา หรือบางทีใครเป็นหนี้คุณ คุณเลือกที่จะไม่เอาแล้วตัดแม่งเลย ก็คือมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก ก็จะเป็นอารมณ์นั้นได้เหมือนกัน แต่ในความรู้สึกนึงมันเหมือนคุณได้ปลดล็อกได้กล้าที่จะพูด ได้กล้าที่จะปฏิเสธ และได้กล้าที่จะตัดใครสักคนหนึ่งที่มันมีเล่ห์เหลี่ยมกับชีวิตของคุณ เป็นพลังงานเสียรอบๆตัวคุณนะคะ ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ต้องบอกแบบนี้โชคลาภของคุณน่ะ มันเหมือนกับสิ่งที่คุณทำแล้วคุณได้นะคะ มันไม่ได้หล่นตรุบออกมาจากฟ้า มันไม่ได้มาจากโชคหรือบุญหรือว่าเทวดาให้ทรัพย์ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ สิ่งที่คุณเคยเสียไปในอดีตมันกลับมาด้วยความงอกเงยใหม่ในอนาคตนะคะ หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำในเวลานี้นะ มันจะงอกเงยบนพื้นฐานของการควบคุมดูแลและวางแผนของคุณนะคะ มันจึงไม่มีอะไรมาจากคำว่าโชคดีโชคลาภแต่หรือว่าความว่าฟุกมันมาจากการจัดการของคุณล้วนๆ จงพึ่งตัวเองค่ะ ไม่ต้องมองเรื่องของโชคลาภ ถ้ามันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นดีๆ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดี แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมาจากการขับเคลื่อนของตัวของคุณเองค่ะทีนี้ถ้าเราจะมามองในภาพรวมของดวงการงานในเดือนนี้นะคะ นักพยากรณ์วาสนาจะเรียนแบบนี้ ภาพรวมดวงการงานอาชีพที่โดดเด่นมากๆสำหรับคนอื่นอาจจะไม่เด่นแต่สำหรับคุณมันจะปังนะ เขาเรียกว่าด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรีโนเวทบ้านเก่าปล่อยเช่า บ้านเก่าปล่อยขาย ห้องเคหะ ห้องเล็กห้องน้อยปล่อยเช่า ทำใหม่ปล่อยขายนะคะ คนที่ทำบ้านน็อกดาวน์นะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำด้านเกี่ยวกับเรื่องของช่างนะ ช่างที่เกี่ยวกับช่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำบ้าน ช่างเล็กช่างน้อย ช่างโบกปูน ช่างก่อปูน ช่างฉาบ ช่างไฟ ช่างสีนะคะ ช่างขึ้นรูปอะไรก็ตามนะคือสายช่างเนี่ยค่อนข้างเด่นพอสมควรเลยในช่วงของเดือนนี้นะคะ รวมถึงด้านอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินเป็นนายหน้านะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการขายที่ดินของตัวเองก็มีโอกาสสำเร็จแล้วก็สมหวังได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นภาพรวม เขาเรียกว่าสิ่งปลูกสร้างอสังหาริมทรัพย์พื้นที่ดินห้องเช่าห้องชุด บ้านอาคารพาณิชย์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่คุณยังทำได้อยู่ แต่อาจจะต้องมูนิดนึง เวลาที่คุณจะขายสิ่งเหล่านี้จุดธูปกลางแจ้งขายที่ดินจุดธูปบอกนะคะ หรือต้องการขายห้องนี้ไปมูนะคะ ไปมูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตึกนั้นนั่นแหละค่ะ แล้วบอกเจตจำนงไปเลย ให้ใหญ่ๆ ให้หนักๆ ขายได้อย่างคล่องเลย ขายได้ดีเลยนะคะ นี่คือภาพรวม อีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งนะคะ คือกลุ่มงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องคนตายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับในเรื่องของ เขาเรียกว่าการรับทำเกี่ยวกับการเผาศพนะคะหรือวัดวาอารามนะคะหรือคนที่จัดงานตรงนี้นะคะ ไม้ดอกไม้จันทร์นะสินค้านะคะผ้าดิบผ้าขาวนะคะมูลนิธินะคะหรือโลงศพอะไรพวกนี้ค่ะก็ยังเป็นธุรกิจที่ ไปได้นะไปได้สำหรับชาวราศีตุลพอสมควรเลยนะคะอีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งนะคะคือกลุ่มงานที่เกี่ยวพันกับชาวต่างประเทศนะคะชาวต่างชาติหรืองานที่มีการเดินทางทางไกลก็คือในประเทศกับนอกประเทศนะคะก็ไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเฝ้าระวังแต่มันยังถูลู่ถูกังประคับประคองไปได้อยู่ดีนี่คือลักษณะงานที่เป็นภาพรวมเล็กๆน้อยๆสำหรับคลิปนี้นะคะและก็อยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวราศีตุลอย่างหนึ่งนะคะถ้านักพยากรณ์พูดผิดราศีไม่ต้องกังวลนะคะคลิปนี้เป็นของเรื่องปังๆราศีตุลเลิศๆนะคะ ถ้าอยากจะให้เตือนนะคะก็คงจะต้องเป็นเตือนในเรื่องของ อริที่มาจากพวกเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวนะคะเขาเรียกว่าหัวหมอหัวใสนะแบบเป็นสายตรงของคุณเนี่ยแหละหรืออาจจะ แบบว่ามีศักยภาพเท่ากับคุณนะ หรือผู้ลงทุนใหม่มีคนแนะนำคนกลางให้รู้จักอันนี้ต้องระวังนะคะแล้วก็ในเรื่องของความคิดมากความกังวลใจนะคะคุณจะทำอะไรก็ตามที่มันเดินทางยากที่มันไปไกลๆยากๆนะคะหรือการทำงานที่เราฝากความไว้ใจไว้กับบุคคลอื่นอันนี้มองว่าจะมีปัญหาได้ในเดือนนี้ก็จะต้องรอบคอบหน่อยนะเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณต้องรอบคอบนะคะมีโอกาสที่จะปวดเศียรเวียนเกล้าปวดหัวนะคะกับการทำงานกับการโอนเงินนะคะกับคนที่เราไว้วางใจนะแล้วเขาแบบแล้วเราไม่สามารถควบคุมเขาได้เขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะคนที่มีอีโก้สูงมีพาวเยอะนะคะคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่เราไม่ได้คุ้นเคยบางทีเขาอาจจะหักเหลี่ยมเราก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะในช่วงจังหวะเดือนนี้นะคะจริงๆแล้วภาพรวมเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนคุณลงสู่สนามแห่งการทดสอบบางอย่างหรือคุณลงสู่สนามแห่งการลุยตลาดบางอย่างลุยธุรกิจลุยการงานย่อมเจอกับ คนใหญ่คนโตหรือว่าต้องเจอกับคนที่มากด้วยอำนาจหรือตำแหน่งสูงๆนะคะที่เขาไม่อยากให้คุณเติบโตสักเท่าไหร่อันเนี้ยคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของหน้าใหม่ไฟแรงแบบพวกคุณด้วยนะคะหรือคุณจะทำอะไรก็เจอสกัดพวกอีกคู่แข่งนะจะเปิดร้านขายขนมครกนะแม่งร้านอื่นที่มันไม่ได้ขายขนมครกมันก็จะสกัดคุณด้วยอันนี้หรือให้คุณไปอยู่ในทำเลที่ไม่ดีบางที เราไม่ได้ทำอะไรแต่เราเป็นหน้าใหม่ไฟแรงก็ต้องระวังนะคะพวกเจ้าถิ่นเจ้าของเจ้าเก่านะคะเจ้าที่เจ้าทางอะไรแบบเนี้ยอันนี้พูดเลยเถิดไปแล้วนะก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ถ้าเอ็นดูนักพยากรณ์นะคะแนะนำว่า ตามชอบได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ในเนี่ยค่ะที่อยู่ในรายละเอียดนะคะก็ตามชอบนะคะสนับสนุนค่ากาแฟก็ขอบคุณมากๆหรืออยากจะแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานที่ได้ฟังการอ่านไพ่นะคะหรืออยากสมัครช่องสมาชิกกดปุ่ม Super Thanks กดปุ่มขอบคุณเป็นกำลังใจให้ได้เสมอนะคะวันนี้คงต้องลาไปก่อนนักพยากรณ์วาสนาไม่สามารถพูดให้ทุกอย่างมันราบรื่นได้เพราะชีวิตคนเรามันมีขึ้นลงนะคะดังนั้นฟังไว้พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณนะคะส่วนใครมองว่าดีฝากแชร์ด้วยนะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณเป็นราศีที่เลิศอยู่แล้วแล้วจังหวะดวงการเงินแพรวๆด้วยมันก็จะต้องเจอเหลี่ยมเจอคนที่อยากจะได้ทรัพย์ของคุณคุณก็ต้องตั้งรับให้ดีและรู้เท่าทันในการจ่ายทุกครั้งนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ